ข้อ สิบห้า นะคะ ถ้า x ลบ y ลบ z เท่ากับ แปด และ xy ลบ yz บวก zx เท่ากับ สิบสาม แล้ว x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองมีค่าเท่าใดกอไก่ สามสิบ ขอไข่ ห้าสิบ คอควาย เจ็ดสิบ งองู เก้าสิบ ข้อนี้นะคะ มีสิ่งสำคัญที่จะต้องทราบในการทำโจทย์ข้อนี้ก็คือการคิดแบบสูตรนะคะ สูตรที่บอกว่า x บวก y บวก z ทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่าไหร่ คือปกติเนี่ยที่เราท่องกันทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ซึ่งกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยก็มีสูตรอยู่ว่า x บวก y ทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองหรือว่าถ้าเป็น x ลบ y กำลังสองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมีสามพจน์แบบนี้นะคะ ซึ่งในข้อสอบเตรียมเนี่ยก็ชอบใช้นะคะ ชอบออกดังนั้นจึงต้องจำนะคะ คือจริงๆไม่จำก็ได้ เดี๋ยวมีหลักบอกให้นะคะ ว่าควรทำยังไงถ้าลืม แต่ว่าถ้าจำเนี่ยก็จะสามารถเร็วกว่านะคะ อย่างข้อนี้ก็จะจำว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ วาย บวก สอง เอ็กซ์ แซด บวก สอง วาย แซด นะคะ สูตรมีแค่นี้เองนะคะ ถือว่าสูตรไม่ยากเลยนะคะ ก็คือจับทุกตัวมากำลังสองแล้วบวกกัน แล้วก็บวกด้วยสองคูณกับ บวกด้วยสองคูณกับ xy คูณกับ xz แล้วก็คูณกับ yz แบบนี้นั่นเองนะคะ สูตรของอันนี้ก็มีแบบเท่านี้ ส่วนเครื่องหมายเนี่ยก็จะถ้าเกิดตรงไหนเป็นลบเนี่ยก็ใส่ลบไปตรงนั้นนะคะ คือสมมติว่าถ้า y เนี่ยเป็นตัวลบนะคะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นลบใช่ไหมคะ แล้วก็ตรง y นี้ก็จะใส่ลบเข้าไปแทนตามอันนั้นเลย แต่สูตรหลักๆให้จำเป็นการบวกแบบนี้นะคะ จะได้จำง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราลืมนะคะ เราก็มีหลักการก็คือต้องแต่ว่าหลักการนี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ดังนั้นกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยถือว่าสำคัญมากนะคะ ก็คือมีอยู่ว่า เราก็จับพจน์นะคะ อาจจะเป็นจับ y บวก z มาอยู่ด้วยกันนะคะ หรือว่าอาจจะจับ x บวก y มาอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ เราทั้งหมดนี้ยกกำลังสอง แล้วก็ถือว่าก้อนใหญ่ๆของ y บวก z เนี่ย ถือว่าเป็นพจน์เดียวเปรียบเหมือน y ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็ จะได้เป็นหน้ากำลังสองก็คือ x กำลังสองถูกไหมคะ บวกสองคูณกับหน้าก็คือ x คูณกับหลังก็คือ y บวก z แล้วก็บวกหลังกำลังสองนะคะ ก็คือก้อนนี้กำลังสองนั่นเอง ก็เป็น y บวก z กำลังสอง แล้วก็ได้เป็น x กำลังสองบวก สอง x แล้วก็อันนี้ก็คูณกระจายเข้าไปนะคะ ตามหลักการกระจายนะคะ หลักการกระจายก็จะต้องแม่นนะคะ หลักการกระจายนะคะ ใช้บ่อยมาก ถ้า a คูณกับ b บวก c a ตัวนี้สามารถคูณเข้าไปได้เป็น ab บวก ac นั่นเอง มีแค่นี้เองนะคะ ดังนั้น สอง เอ็กซ์ สามารถคูณเข้าไปทั้งสองตัวเป็น สอง เอ็กซ์ วาย บวก สอง เอ็กซ์ แซด นะคะ แล้วก็บวกด้วย ตรงนี้ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กระจายออกมาได้เป็น y กำลังสองบวก สอง วาย แซด บวก z กำลังสองนะคะ ถ้าจัดรูปให้ดีๆ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ วาย บวก สอง เอ็กซ์ แซด บวก สอง วาย แซด นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าดูแล้วก็จะเหมือนกับสูตรนี้เลย เหมือนกันเป๊ะนะคะ แต่ว่าถ้าลืมก็ใช้วิธีการนี้ แต่ว่าอย่าลืมสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ทีนี้ขอเสริมว่านอกจากหลักการกระจายแล้วเนี่ย หลักที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหลักการดึงตัวร่วม นะคะ หลักการดึงตัวร่วมเป็นหลักการย้อนกลับของการกระจายนั่นเอง ก็คือถ้ามี เอ บี บวก เอ ซี อยู่เนี่ย แล้วมี A ซ้ำกัน เราสามารถดึง A ออกมาได้ แล้วข้างในก็เหลือเป็น B บวก C นั่นเองนะคะ มีอยู่เท่านี้ ส่วนข้อนี้นะคะ ถ้าเรารู้สูตรของ x บวก y บวก z ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้เนี่ย เราก็จะรู้ว่ารูปแบบของสิ่งที่โจทย์ถามคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเนี่ย จะเกิดขึ้นเมื่อเรานำสามพจน์มายกกำลังสองถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเขากำหนดให้แบบนี้มาแบบนี้ ถ้าเรานำสามพจน์นี้มายกกำลังสองเนี่ย ก็จะสามารถเกิดพจน์ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้สูตรนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถมองวิธีการออกได้นะคะ ถ้าเราท่องสูตรไม่ได้เนี่ย การที่จะมองว่าควรจะยกกำลังสองทั้งก้อนนี้เนี่ยก็อาจจะยาก เพราะว่าการที่จะยกกำลังสองทั้งก้อนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เลขจะค่อนข้างเยอะขึ้นมานะคะทำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำกัน แต่ถ้ารู้สูตรแล้วเนี่ยก็จะสามารถมั่นใจได้ว่าต้องใช้วิธีนี้นะคะ ดังนั้นเราจะเอาก้อน x y ลบ z ลบ y ลบ x ลบ y ลบ z ทั้งหมดกำลังสองเนี่ย เอามายกกำลังสองนะคะ เมื่อยกข้างซ้ายข้างขวาของสมการก็ต้องกำลังสองด้วยนะคะ ก็เป็นแปดกำลังสอง เมื่อยกกำลังสองแล้วเนี่ยตามสูตรนะคะ ก็คือนำทุกพจน์มายกกำลังสองใช่ไหมคะ ก็ได้เป็น x กำลังสองบวกลบ y กำลังสองบวกลบ z กำลังสองบวกด้วย สอง x ปกติแล้วเนี่ยจะเป็น y ธรรมดา แต่อย่างที่บอกถ้า y เป็นลบนะคะ เราก็ต้องใส่ลบไปด้วย คูณลบ y แล้วก็บวก สอง x คูณลบ z แล้วก็บวกด้วย สอง คูณลบ y คูณลบ z นะคะ ก็จะเท่ากับ แปดกำลังสองนะคะ ถ้าเราเขียนดีๆ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกด้วย อันนี้เนี่ยลบ y กำลังสอง การเป็นอะไรก็ตามกำลังสองก็จะได้บวกใช่ไหมคะ ดังนั้นลบ y กำลังสองก็จะได้เป็น y กำลังสองนะคะ แล้วก็บวกด้วย z กำลังสอง แล้วส่วนลบ y ตรงนี้เนี่ย เมื่อคูณแล้วทั้งก้อนนี้ก็จะกลายเป็นลบถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็สามารถมาใส่ข้างหน้าได้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ วาย ลบ สอง เอ็กซ์ แซด แล้วก็ตรงนี้ลบคูณลบเป็นบวก ดังนั้นก็ได้เป็นบวกนะคะ สอง วาย แซด นะคะ เท่ากับ แปดคูณแปด ได้ หกสิบสี่ นะคะ ทีนี้เราก็ได้สิ่งที่โจทย์ต้องการแล้วคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองนะคะ นี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถาม แต่ว่ายังมีก้อนที่ติดอยู่คือก้อนใหญ่ๆนี้ นะคะ ซึ่งก้อนใหญ่ๆนี้เนี่ย ถ้ามองดีๆเราจะพบว่ามีสองนะคะ เป็นตัวร่วมอยู่ในทุกก้อน ดังนั้นเราจึงสามารถดึงสองออกมาได้นะคะ และสิ่งที่โจทย์กำหนดอีกอย่างหนึ่งด้วยคือ xy ลบ yz บวก zx เนี่ยนะคะ จะเห็นว่าอันนี้มี xy xz เอ่อ xy xz นะคะ ซึ่งตรงกับตัวสุดท้ายนี้ แล้วก็มี yz นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเครื่องหมายบวก แต่อันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นบวก ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือดึงเครื่องหมายลบออกมาด้วย เพื่อที่จะทำให้ตรงนี้เนี่ยมีเครื่องหมายตรงกับสิ่งตรงกับพจน์ที่โจทย์กำหนดนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสอง ทีนี้ เราก็ทำการดึงลบสองออกมาเลยนะคะ ลบสอง แล้วข้างในก็จะได้เป็น xy นะคะ บวก xz แล้วก็ลบด้วย yz นะคะ ตรงนี้เดิมเป็นบวกใช่ไหมคะ ดึงเครื่องหมายลบออกมา ข้างในก็เลยต้องเป็นลบนะคะ ได้เป็น หกสิบสี่ แล้วอันนี้เนี่ย xy บวก xz แล้วก็ลบด้วย yz จะเห็นว่าตรงกับรูปที่โจทย์กำหนดว่าเท่ากับ สิบสาม นะคะ เราจึงสามารถแทน สิบสาม ลงไปในก้อนใหญ่นี้ได้เลย ก็จะเหลือเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองลบด้วยสองคูณ สิบสาม นะคะ มีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ นะคะ ดังนั้น x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองจึงมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ บวกด้วยสองคูณสิบสาม ได้เป็น ยี่สิบหก นะคะ ย้ายข้างมาอีกข้างหนึ่งเพื่อหาค่าก้อนนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ แล้วก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบ นะคะ บวกกันแล้วได้เท่ากับ เก้าสิบ พอดี ดังนั้น x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเนี่ย มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ นะคะ ตอบ ช้อยส์ ข้ององูนะคะ ในข้อนี้ อย่างที่บอกนะคะ ข้อนี้ จะไม่ยากเลย ถ้าเกิดสมมติว่าจำสูตร สามพจน์ยกกำลังสองได้นะคะ จะทำให้เราเห็นได้ว่าพจน์นี้เนี่ยจะเกิดได้จากการยกกำลังสองของสามพจน์แบบนี้นะคะ เราจึงทำการยกกำลังสองทั้งก้อนนี้ไปเลย แล้วเมื่อเรายกกำลังสองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าได้สิ่งที่โจทย์ถาม แล้วก็ได้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาด้วยคือก้อนนี้นะคะ คือสิ่งที่โจทย์กำหนดค่ามาแล้ว เพียงแค่มีหลักการใช้หลักการดึงตัวร่วมเข้ามาช่วยนะคะ ก็คือดึงตัวที่ซ้ำกันออกมา ซึ่งในที่นี้คือสองนั่นเองนะคะ แล้วก็พยายามจัดรูปให้ตรงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดคือดึงลบออกมาด้วยนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็แทนค่าลงไป ย้ายข้างตัวเลขไปธรรมดา แล้วก็หาค่าสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ซึ่งข้อนี้ได้เท่ากับ เก้าสิบ นะคะ ก็คือ ช้อยส์ ข้ององูนั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ เก้าสิบ ข้ององูค่ะ